สวัสดีครับ ผมแบงค์ชยนนท์ คุณอยู่กับผมใน Mister Messenger Talk บอกเล่าเรื่องราวเศรษฐกิจและการลงทุนรอบโลก แบบกระชับเข้าใจง่าย และเห็นโอกาสการลงทุนอยู่เสมอ
คนจีนหันกลับมาเที่ยวจีน แล้วธุรกิจท่องเที่ยวทั่วโลกต้องปรับตัวอย่างไร วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อนี้นะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้อ่านข่าว ซี เอ็น บี ซี อยู่หัวข้อหนึ่งแล้วน่าสนใจก็เลยอยากจะมาขยายแล้วก็วิเคราะห์ประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือมีผลสำรวจจาก Oliver Wyman ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังนะ เขาเปิดเผยให้กับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี เขาบอกว่าคนจีนที่มีรายได้สูงที่เคยเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกว่าวางแผนว่าจะเที่ยวในประเทศมีเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ว่าที่ประมาณการว่าตัวเองเนี่ยจะออกไปเที่ยวต่างประเทศในปีนี้แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าน้อยลงไปเยอะมากๆ ประเด็นคือนี่คือสำรวจคนที่มีรายได้สูงนะคำว่ารายได้สูงก็คือผู้ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น หยวนต่อเดือนต่อเดือนนั่นเองนะครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้ดูว่าส่วนคนชนชั้นกลางคือคนวัยทำงานในจีนเองเนี่ยก็แทบไม่ออกไปเที่ยวต่างประเทศกันเลยนะก็เที่ยวกันแต่ข้างในประเทศเอ่อแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้คนจีนทั้งหมดเลยทั้งที่มีเงินอยู่ทั้งที่เปิดเมืองแล้วไม่มีการล็อกดาวน์แล้วแต่เมื่อเขาคิดถึงการเที่ยวเขากลับมาคิดคิดถึงการเที่ยวในประเทศจีนเองมากกว่านะครับเหตุผลเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ทาง ซี เอ็น บี ซี แล้วก็บริษัทที่ปรึกษาที่ชื่อ Oliver Wyman เนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ก็คือจริงๆแล้วเมืองจีนเนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็มันมีที่อันซีนเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้ถูกภาครัฐหรือว่าไม่ได้ถูกใครโปรโมทขึ้นมาจึงทำให้มันอาจจะแบบว่าหลบสายตาจากนักท่องเที่ยวชาวจีนเกินไปอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือด้วยเศรษฐกิจของจีนที่มีการชะลอตัวมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งเศรษฐกิจจีนที่ชะลอลงมาเนี่ยสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งก็มาจากการที่ภาคอสังหามีปัญหาอย่างเช่นบริษัท China Evergrande ที่มีปัญหาถึงขั้นต้องยื่นล้มละลายเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวอสังหาเนี่ยทรุดลงทั้งหมดคนจีนที่เคยลงทุนเคยเก็งกำไรในอสังหาแล้วราคาอสังหามันขึ้นทุกปีทุกปีมันกลายเป็นว่า สองสาม ปีที่ผ่านมานอกจากราคาอสังหาไม่ขึ้นแล้วยังมีปัญหาราคาร่วงลงมาอีกก็ทำให้เงินในกระเป๋าเขาน้อยลงเมื่อเงินในกระเป๋าเขาน้อยลงแต่ว่าการเที่ยวมันคือการเยียวยาจิตใจในทุกๆปีใช่ไหมเขาก็จึงหาที่เที่ยวที่ ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ พอค่าใช้จ่ายไม่เยอะก็ง่ายๆครับนิดเดียวก็คือว่าก็ไม่ต้องบิน พอไม่ต้องบินก็คือต้องเที่ยวในประเทศซึ่งมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเนี่ยคนละไม่เกิน หนึ่งพัน หยวนเพราะว่าการ การเดินทางคมนาคมข้างในจีนนั้นตอนนี้เนี่ยคือดีมากขึ้นเยอะแล้วทั้งในแง่ของระบบรางระบบเครื่องบินในประเทศหรือว่าระบบขนส่งทางถนนนั่นเองนะฮะ ก็มีสถิตินะครับในช่วงวันหยุดยาวเมื่อตอนช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมาการท่องเที่ยวภายในจีนเนี่ยคึกคัก นับสถิติมากลายเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เที่ยวจีนเนี่ยเยอะมากกว่าช่วงตอนก่อนโควิดตอนปี สองพันสิบเก้า ซะอีกนะครับในขณะที่การท่องเที่ยวคนจีนบินออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยยังคิดเป็นสัดส่วนยังไม่ถึงครึ่งของตอนโควิดเลยด้วยซ้ำไปนะครับ คำถามคือแล้วคนจีนเขาไปเที่ยวไหนฮะ คนจีนเขาไปเที่ยวนะครับเขาไปเที่ยวเมืองรองครับ เมืองรองอย่างเช่นหยางโจว ลั่วหยาง ฉินฮวงเต๋า กุ้ยหลินซือโบ ซึ่ง อย่างผมเนี่ยเคยไปกุ้ยหลินแต่อย่างลั่วหยางเนี่ยก็เคยได้ยินชื่อแต่ก็ไม่เคยไปแต่แต่ว่าเท่าที่ ลองสำรวจจากเว็บไซต์แล้วก็ YouTube ข้างใน ดูที่เที่ยวในจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน unseen แล้วเนื่องจากประเทศจีนมันประเทศใหญ่มากๆผมยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะ ปีนี้ปีหน้าเราลองไปจีนดีไหมเพราะว่าจีนเขาก็ฟรีวีซ่ามาตั้งแต่ตอนเดือนมีนานะฮะ เอ่อถามว่าแล้วอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภายในเองเนี่ยภายในจีนเองเนี่ยฟื้นตัวดีหลังจากโควิดนะมันมีหลักฐานอะไรไหมก็มีข้อมูลจากอ่า ทริป ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการจองโรงแรมจองทริป ของทั้งโลกเนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลการจองที่พักและแหล่งท่องเที่ยวในเมืองรองหรือในชนบทของในจีนเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ สองจุดหก เท่าเมื่อเทียบกับตอนโควิด คือมันโตขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าการเที่ยวเมืองรองในจีนเนี่ยน่าจะยังมีแรงและโมเมนตัมเนี่ยยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างน้อยแล้วถ้าสมมติเจอ unseen มากๆนะแล้วยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้าไปได้เนี่ย อาจจะลากยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทีเดียว นะครับ ประเด็นคือแล้วเมืองรองเนี่ยอยู่ดีมาบูมเนี่ยมันไม่มีแค่สองปัจจัยหรอมันเป็นแค่เรื่องบอกว่าค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวมันถูก มันเป็นเพราะว่าเออเศรษฐกิจมันยังไม่ดีเลยเที่ยวในประเทศอย่างเดียวหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าทางการจีนเองเนี่ยมีการรณรงค์ซึ่งพอได้เห็น direction เรื่องพวกนี้นะผมคิดว่าน่าสนใจรัฐรัฐบาลเราก็น่าจะเอาอย่างเหมือนกันซึ่งจริงๆหรือจีนเขาเอาอย่างเราผมก็ไม่ทราบนะฮะ คนจีนเขามองตอนนี้เขามองว่าการเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะไปประเทศทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาอาจจะไม่ปลอดภัย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็พอเข้าใจได้ เพราะว่านโยบาย protectionism หรือว่านโยบายชาตินิยมที่อเมริกามีมาตั้งตั้งกำแพงภาษี อ่าทำ trade war ตั้งกำแพงอ่าการสงครามการค้าสงคราม tech เลยพวกนี้มันทำให้คนจีนมองว่าต่างชาติไม่ได้ต้อนรับเขา เขาก็ไม่อยากจะบินออกไปนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งคือสื่อโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยวัยรุ่นในจีนแล้วเขาใช้ตัวอะไรนะโต่วยิน กับ เสี่ยวฮ่องสูอ่าเขาบอกว่าเป็นแอปมีเดียในจีนนะเป็นก็คล้ายๆกับโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ที่ทั่วโลกใช้อ่ะแต่ข้างในจีนเขาใช้โต่วยินเนี่ย บอกนักท่องเที่ยวในจีนเนี่ยเขาบอกว่ามีคอนเทนต์ที่ครีเอทีฟแล้วก็สร้างสรรค์ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวเมืองรองได้เยอะมาก แล้วรัฐบาลท้องถิ่นก็พยายามดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยด้วยคลิปไวรัลคลิปอาหารแล้วก็มีซีรีส์นะก็แบบว่ารัฐบาลท้องถิ่นก็มีการและช่วย subsidize ผู้ถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายซีรีส์เนี่ยให้ไปถ่ายซีรีส์ที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองรองเนี่ยก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเมืองชื่อโบเนี่ย อ่าเป็นเมืองดังที่มาอ่าดังในเรื่องเนื้อย่างก็มีซีรีส์ที่เอาบอกว่าเป็น เป็นแบบว่า ตัวเอกหรือตัวละครในเรื่องเนี่ยเป็น เจ้าของร้านแล้วก็ไปกินร้านเนื้อย่างอร่อยๆคนได้เห็นก็น้ำตาไหลไม่ใช่น้ำตาไหลน้ำลายไหลถูกไหมหรือเมืองฮาร์บินเนี่ยก็ดังจากเรื่องการแกะสลักน้ำแข็งก็มีเนี่ยครับก็มีคลิปไวรัลต่างๆก็ไปถ่ายแล้วเห็นการแกะสลักน้ำแข็งที่สวยงามนะครับเน้นเรื่องวัฒนธรรมเน้นเรื่องอาหารแล้วก็เน้นเรื่องประเพณีท้องถิ่นต้องอย่าลืมว่าคนจีนเนี่ยมี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ถึงจะชื่อว่าชาวจีนเหมือนกันแต่วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นที่แตกต่างกันเนี่ยก็ดึงดูดให้คนจีนในอีกฟากหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวอีกฟากหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ รัฐบาลเขาจัดตั้งกองประกวดที่เรียกว่า Miss Tourism Asia ก็จัดอีเวนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยข้างในจีนมากขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เวลาคนจีนเขาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะเน้นเที่ยวแบบ สั้นๆประมาณสองวันสามวันไม่เกินห้าวัน นั้น โทรศัพท์ไอไม่ใช่โทรคมนาคมที่เขาสะดวกในการใช้ก็ จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแต่ว่าก็จะเริ่มเป็นรถไฟซึ่งในจีนเนี่ยมีรถไฟความเร็วสูงนะแล้วก็ประหยัดแล้วก็ถูกกว่าเครื่องบินด้วยครับ คำถามคือแล้ว จีนเนี่ยน่าสนใจน่าเที่ยวขนาดนี้ ในมุมของเราก็คือเราคงอยากจะไปลองเนาะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่ได้ฟรีวีซ่าตอนเดือนมีนาเนี่ยพร้อมๆกับไทยเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่เคยไปจีนเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเมืองหลักก่อนเนาะเราก็คงจะไปเซินเจิ้นไปปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้ ไปดิสนีย์แลนด์อะไรของเขาอย่างเงี้ยก็ไปเป็นหลักก่อน เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเมืองรองสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้บูมมาก แต่ต้องบอกว่ามันก็มีสถิติที่ย้อนหลังก็บอกเหมือนกันว่าหลังจากฟรีวีซ่าเมื่อหนึ่งมีนาที่จีนเปิดให้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้าจีนได้ ประเทศกลุ่มประเทศที่ยกเลิก วี อาร์ ฟรีวีซ่าสิบห้าวันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากก่อนหน้าวันที่หนึ่งมีนานะมาหลังหนึ่งมีนาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสามสิบสี่ประเทศ ซึ่งแบบไทยเนี่ยได้ฟรีวีซ่าสามสิบวันเลยก็คือตอนนี้มีจำนวนทั้งหมดประมาณยี่สิบเจ็ดประเทศเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยประเทศเหล่านี้ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไหลเข้าไป เที่ยวที่จีนมากขึ้นเรื่อยๆผลกระทบเชิงลบต่อธุรกิจท่องเที่ยวในต่างประเทศก็คือจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเคยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายสูงที่สุดในโลกกลุ่มหนึ่งเลยการลดจำนวนนักท่องเที่ยวของจีนไปต่างประเทศเนี่ยก็ส่งผลกระทบให้ธุรกิจสายการบินนะครับธุรกิจโรงแรมธุรกิจอาหารรวมถึงธุรกิจ Luxury Product อย่างเงี้ย มี มีการประมาณการยอดขายที่ลดลงซึ่งเราเห็นแล้วธุรกิจสายการบินในหลายๆแห่งโดยเฉพาะข้างในสหรัฐเองเนี่ยก็มีการปรับประมาณการลงราคาหุ้นก็ร่วงลง หรือธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับ Luxury Product นะครับ อย่างคนจีนเนี่ยบินไป ยุโรป ไปเยอะเลยก่อนหน้านี้ถามว่าไปทำอะไรก็ไปซื้อกระเป๋าไปซื้อพวก เครื่องประดับใช่ไหมปรากฏว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น แอล วี เอ็ม เอช Kering Richemont หรือว่า Moncler นะอาจจะมียกแยกออกไปหน่อยก็คือ Hermes เนี่ยที่ยอดขายการเติบโตยังก็คือผู้จับจ่ายใช้สอยคนกลุ่มที่คนรวยเนี่ยในกลุ่มที่อื่นที่ไม่ใช่จีนเนี่ยยังมาทดแทนยอดขายได้แต่ว่าหลังจากเดือนมีนาเป็นต้นมาเนี่ยฮะ กลายเป็นว่าราคาหุ้นของพวกสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ที่เคยพยายามวิ่งตั้งแต่ตอนไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยราคากลับมีการปรับฐานลงเพราะว่าตอนที่เขาเด้งขึ้นมาเขาคิดว่าจีนเปิดเมืองมาเนี่ยเดี๋ยวคนจีนจะออกมาเที่ยวแน่ๆแต่ปรากฏว่ายอดขายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามหวังก็เลยทำให้ราคาหุ้นเหล่านี้เนี่ยกลับปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดของเมื่อตอนต้นปีเนี่ยมากกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ เอ่อ แต่ว่าในผลกระทบเชิงบวกนะก็ เอ่อมันทำให้เรา ผู้ประกอบการเนี่ยคิดถึงการกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดอื่น มากขึ้นซึ่งมันจะทำให้ balance มากขึ้นนะฮะคืออย่างประเทศไหนที่มีนักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักเลยอย่างเงี้ยก็ต้องคิดถึงการกระจายในระยะสั้นเนี่ยคงจะมีปัญหานะแต่ในระยะยาวก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อันนี้คำถามคือแล้วประเทศไหน ในโลกนี้ที่พึ่งพานักท่องเที่ยวชาวจีนมากที่สุด เมื่อเทียบกับตอนก่อนโควิดนะ ตอนก่อนโควิดเนี่ยองค์การการท่องเที่ยวโลกหรือ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยบอกว่าประเทศที่พึ่งพา นักท่องเที่ยวจีนมากที่สุด ห้า อันดับแรก ประเทศที่หนึ่งครับ ไทยฮะ ชาวจีนมาเยือนไทยในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนเกินหนึ่งในสี่นะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดที่บินมาเที่ยวในไทยในปี สองพันสิบเก้า แต่ว่ามีประเทศไหนที่ถ้าเป็นจำนวนคนเนี่ยเราเยอะสุด ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยไม่น้อยนะฮะ แต่ถ้าเป็นสัดส่วนเนี่ยเวียดนามครับมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเยือนเวียดนามประมาณ สิบห้า ล้านคน คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดที่เข้าเวียดนาม ที่ญี่ปุ่นนะครับมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเยือนญี่ปุ่น สิบ ล้านคนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวจากต่างชาติทั้งหมด เกาหลีใต้นะครับมี เจ็ด ล้านคนคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเลเซียเนี่ยคิดเป็นหก อ่า มีจำนวน หก ล้านคนคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากจำนวนคนกับสัดส่วนนะ ประเทศไทยเราอยู่ในส่วนที่ต้องบอกว่าพอนักท่องเที่ยวจีนไม่เข้ามาเนี่ยเราก็อาจเราก็เสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งด้วย ผมคิดว่าสาเหตุที่สภาพัฒน์เอง แบงก์ชาติเอง หรือเราศูนย์วิจัย ข้อมูลทางเศรษฐกิจ ทั้งหลายเนี่ยปรับประมาณการ จี ดี พี ไทยลงมา ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากความคาดหวังจากนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ลดลง เพราะว่าคนจีนไม่ออกมาเที่ยวต่างประเทศแล้ว เขาเที่ยวกันข้างในประเทศก่อนนั่นเองนะครับ เอ่อ คราวนี้แล้วมันจะมีโอกาสในการฟื้นตัวไหม ก็ต้องบอกว่าการฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์โดยกลับไปที่จุดพีคของปี สองพันสิบเก้า เนี่ย พอตัวเลขในไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองออกมาแบบนี้ จึงมีการพยายามปรับประมาณการกัน ก็บอกว่ากว่าที่นักท่องเที่ยวจีนหลักประมาณ ยี่สิบ ล้านคนเนี่ยจะกลับมาไทยอีก อาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบหก ทีเดียวนะครับ ซึ่งมันแปลว่าเราและประเทศอื่นๆนะต้องพยายามดึงกลยุทธ์ในการดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการท่องเที่ยวใหม่ๆในการไปหาตลาดอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเมื่อกี้มันเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวนะคราวนี้สัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวล่ะ ประเทศที่มีสัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดนะ เรียงจากมากที่สุดไปไป ปรากฏว่านั่นแหละมันเป็นความเหนื่อยด้วย ก็คือประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเป็นประเทศที่เป็น พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดเลยคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะ อย่างเวียดนามเองเนี่ยถึงพึ่งพาชาวจีนเนี่ยเยอะแต่ว่าสัดส่วนการท่องเที่ยวของเขามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย เก้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือญี่ปุ่นเนี่ย พึ่งพาสัดส่วนการท่องเอ่อรายได้จากการท่องเที่ยวเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าไทยเราเองเนี่ย growth engine ของการเติบโตของเศรษฐกิจเราอยู่ที่ภาคการท่องเที่ยว แต่ว่าคนท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดก่อนโควิดตอนนี้มาเนี่ยยังไม่ฟื้นเท่าเดิมยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำไป นี่คือความท้าทายนะครับ แล้วโอกาสการลงทุนอะไรอยู่ที่ไหน พอเรารู้ข่าวเรื่องนี้ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าแสดงให้เห็นว่าการที่คนจีนเที่ยวจีนมากขึ้นเนี่ย มันแปลว่าการบริโภคภายในจีนน่าจะเริ่มฟื้นมากขึ้น ซึ่งเราเห็นมาตรการในการสนับสนุนในการกระตุ้นแล้วหลายส่วน ซึ่งในพอดแคสต์ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเขาบอกแล้วว่าจีนหันกลับมากระตุ้นมีมาตรการในการกระตุ้นแล้วก็เยียวยาภาคอสังหา ก็เพื่อทำให้ ผู้บริโภคแล้วก็ชาวจีนนั้นมีความมั่นใจ มีความมั่นใจในเศรษฐกิจของตัวเองมากขึ้น คำถามคืออย่างเงี้ย พอชาวจีนมีความมั่นใจเศรษฐกิจตัวเองมากขึ้น มีการกระตุ้นมากขึ้น ถามว่าคนจีนเขาจะเที่ยวไหนฮะ สุดท้ายเขาจะเที่ยวเมืองรอง แล้วเขาจะเที่ยวข้างในประเทศของเขาอย่างเดียวมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมดูแล้วโอกาสการลงทุนในจีนเนี่ย ในแง่ของเป็นพวก ธีม consumerism หรือการบริโภคภายในประเทศเนี่ย น่าจะเริ่มมี sentiment ที่ดีต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นการลงทุน ในกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ A-share หรือ Mainland นะ การบริโภคภายในประเทศเขาอ่ะจะมีโอกาสฟื้นตัวได้ แต่เราต้องจับตานะครับว่านโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการกระตุ้นการบริโภคภายในจีนนั้นจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องตามที่เราคาดการณ์กันแบบนี้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ